ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ซากปรักหักพัง ครึ่งชั่วยามต่อมา บนท้องฟ้าเหนือที่แห่งหนึ่งในหนองน้ำได้ยินเสียงกู่ร้องดังอื้ออึงออกมา แมลงปอประหลาดที่มีสีม่วงแดงตลอดทั้งร่างและมีขนาดเพียงฉือเศษจำนวนหลายร้อยตัว กำลังรุมล้อมโจมตีบุรุษสวมชุดคลุมสีเขียวผู้หนึ่งอย่างบ้าคลั่ง บุรุษในชุดคลุมสีเขียวผู้นั้นก็คือหลิ่วหมิง นี่เป็นการโจมตีของแมลงพิษระลอกที่สามแล้วที่หลิ่วหมิงต้องเผชิญนับตั้งแต่เข้าสู่หนองน้ำแห่งนี้ ในขณะนี้ ร่างของหลิ่วหมิงถูกปกคลุมไปด้วยปราณดำ รอยประทับสายฟ้าห้าสีตรงหน้าอกเปล่งแสงกระพริบวูบวาบ ขณะยกมือเหวี่ยงเท้า ลูกสายฟ้าสีทองขนาดเท่าศีรษะมนุษย์หลายลูกก็พุ่งออกไปทั่วทุกทิศทาง เสียงระเบิดดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อลูกสายฟ้าสีทองเหล่านี้ตกลงไปในฝูงแมลงปอสีม่วงแดงก็ระเบิดขึ้นทีละลูก กลายเป็นอสรพิษสีทองเรียวยาวนับไม่ถ้วน เคลื่อนไหววูบวาบอยู่ท่ามกลางฝูงแมลงปอ ทันทีที่แมลงปอสีม่วงแดงเหล่านี้สัมผัสกับประกายสายฟ้าสีทอง ก็ได้ยินเสียงเปรี้ยดังขึ้น และกลายเป็นไอโลหิตกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า จากนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย วิชาสายฟ้าสวรรค์นั้นสามารถยับยั้งปราณปีศาจมืดได้ทั้งหมด และมีประสิทธิผลอย่างยิ่งต่อแมลงปีศาจระดับกลางและระดับต่ำที่มีจำนวนมหาศาลเหล่านี้ เรื่องนี้ทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเคอ แมลงปอสีม่วงแดงรอบบริเวณก็ลดจำนวนลงไปอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็เหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ครึ่งวันต่อมา ที่เบื้องหน้าหลิ่วหมิงไม่ไกลนัก คางคกสีแดงเพลิงขนาดเท่าภูเขาขนาดย่อมตัวหนึ่งก็กระโดดขึ้นมาจากด้านล่าง ทันใดนั้นก็เนื้อนูนขนาดประมาณจ้างเศษมากมายที่ด้านหลังของมัน ก็ส่งเสียงฟู่ฟู่ออกมาติดต่อกัน หมอกพิษผืนใหญ่แผ่กระจายออกมาจากก้อนเนื้อนูนนั้นเป็นบริเวณกว้าง และกวาดพุ่งเข้าหาหลิ่วหมิง ในเวลาเดียวกัน ปากอันใหญ่โตของมันก็อ้ากว้าง ลิ้นยาวสีโลหิตที่ปกคลุมไปด้วยเส้นโลหิตสีเขียวนับไม่ถ้วนอันหนึ่งพุ่งออกมาและตวัดใส่หลิ่วหมิง ในขณะนี้ สองมือของหลิ่วหมิงวางไว้แนบข้างลำตัว ราวกับไม่สังเกตเห็นการโจมตีที่อยู่เบื้องหน้า ขณะที่ลิ้นยาวสีโลหิตอยู่ห่างจากหลิ่วหมิงไม่ถึงเจ็ดหรือแปดจ้าง ตรงตำแหน่งที่อยู่เบื้องหน้าดวงตาของคางคกสีแดงเพลิงไม่ถึงจ้างเศษ ประกายสีทองพลันสว่างวาบขึ้น ลูกปัดกลมสีทองเม็ดหนึ่งปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า หลังจากกระพริบวาบหนึ่ง ก็กลายเป็นประกายกระบี่สีทองยาวหลายชื่อสายหนึ่ง พุ่งทะลวงเข้าไปตรงหว่างคิ้วของคางคกสีแดงเพลิงดุจสายฟ้า และทะลุออกมาด้านหลังศีรษะ จากนั้นก็กระพริบวาบอีกครั้งและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลิ้นยาวสีโลหิตของคางคกสีแดงเพลิงที่พุ่งออกมาพลันหยุดชะงักที่เบื้องหน้าหลิ่วหมิงในระยะไม่ถึงจ้างเศษ หมอกพิษที่เดิมทีเกือบสัมผัสร่างของหลิ่วหมิงแล้วก็สลายไปด้วยเช่นกัน จากนั้นร่างมหึมาของคางคกสีแดงเพลิงก็ล้มลงเสียงดังสนั่น ทำให้หมอกสีม่วงอ่อนด้านล่างปั่นป่วนพลุ่งพล่านอย่างรุนแรงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ในเวลานี้เอง พลันได้ยินเสียงฝ่าอากาศดังขึ้น คมมีดวายุสีดำผืนใหญ่พุ่งมาจากทางด้านหลังอย่างมืดฟ้ามัวดิน หลิ่วหมิงไม่ได้หันศีรษะกลับไป ร่างพลันพร่าเลือนและหายไปจากจุดนั้นอย่างไร้ร่องรอย เสียงแห่งการทำลายล้างดังขึ้นระลอกหนึ่ง คมมีดวายุสีดำพุ่งตกลงไปในดงพุ่มไม้สีม่วงผืนใหญ่ที่อยู่ด้านหลังตำแหน่งเดิมของหลิ่วหมิง ทำให้ดงพุ่มไม้ขนาดหลายสิบจ้างกลายเป็นทุ่งเศษซากสีม่วงในพริบตา ตั๊กแตนยักษ์ขนาดเท่าห้องใต้หลังคาตัวหนึ่งซึ่งมีลวดลายปีศาจสีดำปกคลุมอยู่ทั่วร่างพลันปรากฏตัวขึ้น และกวาดมองไปรอบบริเวณอย่างค่อนข้างงุนงงสงสัย ทันใดนั้น ประกายแสงสีเขียวพลันสว่างวาบขึ้นเหนือศีรษะของมัน ร่างของหลิ่วหมิงปรากฏออกมาและโบกมือคราหนึ่ง ภูเขายักษ์สีเหลืองอมน้ำตาลูกหนึ่งก็ปรากฏออกมา และแผ่รัศมีสีเหลืองออกมาเป็นระลอก จากนั้นก็พุ่งกดทับลงมาด้านล่าง ด้วยพลังกดดันมหาศาลราวกับภูเขาไทซาน ตั๊กแตนยักษ์ถูกปกคลุมด้วยประกายแสงสีเหลือง ทำให้เคลื่อนไหวได้เชื่องช้าอย่างยิ่ง แต่ยังคงฝืนยกแขนใบมีดคู่หนึ่งขึ้นมาไขว้กันขัดขวางไว้เหนือศีรษะได้ เสียงตูมดังสนั่น แขนใบมีดของตั๊กแตนยักษ์ไม่สามารถต้านทานภูเขายักษ์สีเหลืองอมน้ำตาลที่พุ่งลงมาพร้อมกับเสียงดังหวีดหวิวได้อย่างสิ้นเชิง จึงถูกภูเขายักษ์ทับลงไปโดยตรง ได้ยินเสียงกรอบดังสนั่น ตั๊กแตนยักษ์ถูกทับจนร่างกายแหลกเหลวกระดูกแตกละเอียดอย่างน่าสยดสยอง หลิ่วหมิงกวักมือคราหนึ่ง แสงสีทองสายหนึ่งและลูกปัดสีเหลืองอมน้ำตาลเม็ดหนึ่งก็พุ่งกลับมา หลิ่วหมิงถอนหายใจยาวออกมาคราหนึ่ง หน้าอกกระเพื่อมเล็กน้อย แม้ว่าการกำจัดแมลงปีศาจระดับแก่นแท้สองตัวไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่สัตว์ประหลาดในหนองน้ำแห่งนี้ดูเหมือนมีอยู่มากมายสังหารได้ไม่จบสิ้น นอกจากนี้พวกมันยังพุ่งเข้ามาอย่างดุร้ายไม่เกรงกลัวต่อความตายแม้แต่น้อย กำจัดไประลอกหนึ่งก็มีตามมาอีกระลอกหนึ่ง ทำให้หลิ่วหมิงค่อนข้างรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อย ในเวลาไม่ถึงครึ่งวันนับตั้งแต่ที่เข้ามา หลิ่วหมิงได้สังหารสัตว์ประหลาดไปแล้วอย่างน้อย สองถึงสามพัน ตัว แม้ว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของสัตว์ประหลาดเหล่านี้สูงสุดก็ไม่เกินระดับแก่นแท้ แต่ก็ทำให้หลิ่วหมิงสิ้นเปลืองพลังเวทไปไม่น้อย ขณะที่หลิ่วหมิงพลิกมือหยิบโอสถปราณฟื้นฟูเม็ดหนึ่งออกมากลืนลงไป และกำลังวางแผนเพื่อเดินทางต่อไปนั้น พลันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดบังเกิดขึ้น หมอกสีม่วงอ่อนที่อยู่โดยรอบพลันปั่นป่วนขึ้นมาอย่างรุนแรง กลิ่งไม้จันอันแปลกประหลาดขุมหนึ่งพลันฟุ้งกระจายออกมา หลิ่วหมิงย่นจมูก ปราณดำทั่วร่างแผ่พุ่งออกมาและห่อหุ้มร่างของหลิ่วหมิงเอาไว้ภายใน ทำให้ตัดขาดกลิ่นเหล่านี้ให้อยู่ภายนอก หลิ่วหมิงเพิ่งทำเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้น หมอกสีม่วงอ่อนโดยรอบก็เกิดการปั่นป่วนอย่างรุนแรงขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง จากนั้นสายหมอกสีเทามากมายก็แผ่กระจายออกมาจากทางด้านหน้า หมอกสีเทาเหล่านี้แผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และผสานเข้ากับหมอกสีม่วงอ่อนที่มีอยู่แต่เดิม ชั่วพริบตาก็ล้อมรอบหลิ่วหมิงไว้อย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงหนาวสะท้านในใจ และสามารถรับรู้ได้อย่างฉับไวว่า ปราณปีศาจในบรรยากาศเปลี่ยนเป็นหนาแน่นขึ้นไม่น้อย นอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าในบรรยากาศไม่เพียงแต่มีปราณปีศาจเท่านั้น ดูเหมือนยังมีกลิ่นอายอย่างอื่นรวมอยู่ด้วยบางส่วน ยิ่งไปกว่านั้น หมอกสีเทาประหลาดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้การมองเห็นของหลิ่วหมิงลดลงไปอย่างมากเท่านั้น แต่พลังของปราณรับรู้ก็ยังได้รับผลกระทบอย่างมากด้วยเช่นกัน ตอนนี้เกรงว่าเพียงสามารถแผ่ปราณรับรู้ออกไปได้ไม่ถึงร้อยจ้างเท่านั้น ความตื่นตระหนกสายหนึ่งวาบขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง ความคิดพลันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ประกายแสงสีเงินสว่างวาบขึ้นทั่วร่างของหลิ่วหมิง เกราะเนื้อสีเงินชุดหนึ่งก็ห่อหุ้มร่างของหลิ่วหมิงเอาไว้ภายในลมฝนไม่อาจกล้ำกลาย หลังจากทำเรื่องทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ว หลิ่วหมิงก็เอ่ยถามผ่านทางดวงจิต ผู้อาวุโสหมัวเทียน ท่านรู้หรือไม่ว่าหมอกสีเทาที่พลันปรากฏขึ้นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ปรากฏว่าไม่รู้เป็นเพราะหมัวเทียนเพิ่งใช้วิชาพยากรณ์ไปหรืออย่างไร ไม่เพียงแต่ไม่ปรากฏตัวออกมาเท่านั้น แม้แต่การตอบสนองก็ยังไม่มีแม้แต่น้อย หลังจากร้องถามออกไปหลายครั้งแล้วไม่ได้รับการตอบสนอง หลิ่วหมิงก็ส่ายศีรษะอย่างจนปัญญา ความคิดหมุนวนอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้า หลิ่วหมิงยังคงตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบสิ่งที่อยู่ปลายทางของหมอกสีเทาประหลาดเหล่านี้ ถึงอย่างไรภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีเบาะแสอื่นเช่นนี้ หลิ่วหมิงจึงตัดสินใจที่จะเชื่อถือผลการทำนายของหมัวเทียนไปก่อนชั่วคราว อีกประการหนึ่ง ด้วยความแข็งแกร่งในตอนนี้ของหลิ่วหมิง แม้เผชิญกับอันตรายอันใดย่อมสามารถคุ้มครองตัวเองได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ หลิ่วหมิงก็ตบน้ำเต้าที่เอวคราหนึ่ง ปราณดำม้วนตลบออกมาและกลายร่างเป็นแมงป่องกระดูกสีเงินตัวหนึ่ง พุ่งลงไปใต้พื้นดินและหายไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตา จากนั้นหลิ่วหมิงก็เร่งเร้าลำแสงเหาะเหิน และบินช้าๆเข้าไปในส่วนลึกของหมอกสีเทาที่อยู่ข้างหน้า ปรากฏว่าหลิ่วหมิงกลับค้นพบอย่างค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจว่า ในการเดินทางต่อมานั้น ตนเองไม่ได้เผชิญกับการโจมตีอันใดอีก อีกทั้งภายในขอบเขตของปราณรับรู้ ก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตใดๆแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าแมลงพิษและสัตว์ประหลาดทั้งหลายที่อยู่รอบหนองน้ำล้วนหายไปหมดในฉับพลัน หลิ่วหมิงบินไปข้างหน้าช้าๆขณะเดียวกันในดวงตาก็เปล่งประกายประหลาดกระพริบวูบวาบ สถานการณ์ในขณะนี้ผิดปกติอย่างยิ่ง เป็นไปไม่ได้ที่สัตว์ประหลาดในหนองน้ำจะหายตัวไปทั้งหมดโดยไม่มีเหตุผล เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับหมอกสีเทาเหล่านี้อย่างแน่นอน แต่หลังจากมุ่งหน้าต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่ง หมอกพิษและปราณร้ายที่มีอยู่แต่เดิมในหนองน้ำก็ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยหมอกสีเทาเหล่านี้ ทุกสิ่งเบื้องหน้าก็กลายเป็นสีเทา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ภาพสัญลักษณ์เชอห้วนของหลิ่วหมิงจึงไม่ถูกรบกวนอีกต่อไป ประกายแสงสีเขียวพลันสว่างวาบขึ้นบนไหล่ข้างหนึ่ง ตัวคนก็กลายเป็นดวงแสงสลัวไร้รูปร่างดวงหนึ่ง และบินไปข้างหน้าอย่างไร้ซุ้มเสียง ยิ่งบินไปข้างหน้ามากเท่าใด หมอกสีเทาโดยรอบก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้หลิ่วหมิงได้ควบแน่นดวงจิตของตนเองให้กลายเป็นตัวอ่อนวิญญาณดั้งเดิมอยู่ในห้วงปราณรับรู้แล้ว ปราณรับรู้ของหลิ่วหมิงจึงเฉียบคมอย่างยิ่ง แม้มีหมอกสีเทาขวางกั้นอยู่ หลิ่วหมิงก็ยังคงสัมผัสได้ถึงพลังงานประหลาดเสี้ยวหนึ่งที่เริ่มปรากฏออกมาในสายหมอก และพยายามแทรกซึมเข้ามาในร่างกาย พลังงานขุมนี้ค่อนข้างคล้ายคลึงกับพลังมายาของแผ่นจารึกขุนเทียน สามารถกระตุ้นความปรารถนาบางอย่างในร่างขึ้นมาได้ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงย่อมไม่หลงกล ความคิดพลันเคลื่อนไหว ประกายแสงสีเทาอมขาวชั้นหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนผิวกาย ทำให้พลังงานประหลาดนั้นถูกกันอยู่ภายนอกทันที หลิ่วหมิงรู้สึกโล่งใจและแอบเร่งความเร็วในการเหาะเหิน เพียงพริบตาก็บินหนีไปไกลหลายร้อยลี้แล้ว เอ๋ ในขณะที่กำลังเหาะเหิน สีหน้าของหลิ่วหมิงก็แปรเปลี่ยนไปและหยุดร่างลงอย่างรวดเร็ว จึงเห็นว่าพื้นที่เบื้องหน้าไม่ไกลนักไม่ใช่หนองน้ำอีกต่อไป และเริ่มปรากฏผืนดินแห้งแล้งสีดำกว้างใหญ่ขึ้นมา คล้ายกับเกาะที่ปรากฏขึ้นกลางทะเลอย่างกระทันหันก็ไม่ปาน ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายแสงสีม่วง สีหน้าเคร่งขรึมปรากฏขึ้นบนใบหน้า หลังจากหยุดอยู่กลางอากาศชั่วขณะหนึ่ง หลิ่วหมิงก็เริ่มบินไปข้างหน้าอีกครั้ง แต่ความเร็วกลับลดลงไปอย่างมาก พื้นดินสีดำที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันนี้ดูแล้วคล้ายกับเป็นพื้นที่ราบแห่งหนึ่ง ภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบเรียบไม่มีเนินสูงต่ำและไม่มีพืชพันธุ์ใดๆขึ้นอยู่เลย บนพื้นมีเพียงดินสีดำและมีก้อนกรวดอยู่บางส่วนเท่านั้น เมื่อหลิ่วหมิงบินไปข้างหน้าอีกสิบกว่าลี้ก็หยุดร่างลงอีกครั้ง บนพื้นดินเบื้องหน้ามีซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง ดูแล้วคล้ายกับเป็นซากปรักหักพังของพระราชวังหลังจากพังทลายลงมา ซากปรักหักพังเหล่านี้มีสีเทาอมดำ สามารถมองเห็นร่องรอยการผุกร่อนได้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าคงอยู่ที่นี่มาไม่รู้กี่ปีแล้ว นอกจากนี้บนพื้นผิวซากปรักหักพังบางแห่งยังมีการสลักอักษรโบราณบางอย่างไว้อีกด้วย หลิ่วหมิงค่อยๆทิ้งตัวลงมา สายตาตกลงไปบนอักษรโบราณเหล่านี้ จากนั้นสายตาก็จ้องเขม็ง ตอนนี้หลิ่วหมิงไม่ใช่เด็กหนุ่มไร้เดียงสาที่เพิ่งมาถึงแผ่นดินหมื่นปีศาจเป็นครั้งแรกอีกต่อไปแล้ว และมีความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นดินหมื่นปีศาจในระดับหนึ่ง อักษรเหล่านี้เมื่อมองดูในคราแรก คล้ายกับเป็นอักษรปีศาจที่เก่าแก่โบราณอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง สำหรับอักษรชนิดนี้แม้หลิ่วหมิงไม่มีความรู้มากนัก แต่ก็พออ่านอักษรปีศาจที่ระบุไว้บนผนังหลายด้านได้อย่างเข้าใจ สิ่งที่จารึกไว้บนผนังล้วนเป็นพิธีกรรมถวายเครื่องบูชาแด่เทพเจ้าและถ้อยคำขอพรต่างๆเป็นต้น ดูเหมือนว่าก่อนที่สถานที่แห่งนี้จะพังทลาย มันเป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างที่คล้ายกับเทวสถานแห่งหนึ่ง หลิ่วหมิงมองดูอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อไม่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์อันใด ร่างพลันเคลื่อนไหวเหินร่างขึ้นไปในอากาศ และบินมุ่งหน้าต่อไป สิ่งที่ทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกประหลาดใจก็คือ หลังจากบินไปข้างหน้าไม่ไกลนัก ก็มองเห็นซากปรักหักพังอีกแห่งหนึ่ง ที่มีโครงสร้างเหมือนกับสิ่งที่หลิ่วหมิงเคยเห็นมาก่อนหน้านี้เกือบทุกประการ หลิ่วหมิงยืนอยู่บนซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง สายตาค่อยๆส่องแสงสว่างขึ้นทีละน้อย ก่อนเข้ามาในห้วงเหวปีศาจ หมัวเทียนได้เคยบอกกับหลิ่วหมิงแล้วว่า ภายในแดนลับห้วงเหวปีศาจมีซากปรักหักพังโบราณอยู่มากมาย ดูแล้วซากปรักหักพังที่อยู่เบื้องหน้าเหล่านี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น น่าเสียดายที่ขณะนี้หมัวเทียนได้เข้าสู่ภาวะหลับไหลไปแล้ว ไม่เช่นนั้นด้วยภูมิความรู้และประสบการณ์ของหมัวเทียน น่าจะสามารถถอดรหัสอักษรของที่นี่ได้ ความยินดีสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง การที่คำทำนายของหมัวเทียนบ่งชี้มาที่นี่ ดูแล้วน่าจะหมายถึงซากปรักหักพังแห่งนี้ ในเวลานี้เองในหมอกสีเทาเบื้องหน้า พลันมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นระลอกหนึ่ง คลื่นเสียงมหาศาลถาโถมเข้ามาราวกับเสียงคำรามของภูเขาและคลื่นทะเล พื้นดินสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรงในทันใด พื้นผิวของซากปรักหักพังที่อยู่โดยรอบพลันมีรอยแตกร้าวปรากฏขึ้นมากมาย สีหน้าของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไป พลันขยับร่างบินขึ้นไปในอากาศทันที หลังจากกวาดตามองดูอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหลิ่วหมิงก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เพียงเห็นว่าหมอกสีเทาที่อยู่เบื้องหน้าเกิดการปั่นป่วนอย่างรุนแรง ราวกับในนั้นกำลังมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้น หมอกสีเทาก่อตัวเป็นคลื่นวงกลมหลายระลอก แผ่กระจายออกไปราวกับคลื่นทะเลยักษ์ ในนั้นยังแฝงพลังงานประหลาดที่หลิ่วหมิงสัมผัสได้ก่อนหน้านี้เอาไว้ด้วย ประกายแสงสีม่วงกระพริบวูบวาบอยู่ในดวงตาของหลิ่วหมิงชั่วขณะหนึ่ง เมื่ออยู่ที่นี่ ปราณรับรู้ของหลิ่วหมิงก็ถูกจำกัดเอาไว้ ทำให้สามารถแผ่ปราณรับรู้กระจายออกไปได้ในระยะหลายสิบจ้างเท่านั้น ยังสู้การมองเห็นในระยะไกลของดวงตาปีศาจลายม่วงไม่ได้ เมื่อมองผ่านหมอกสีเทาเหล่านี้ สามารถมองเห็นประกายแสงสีน้ำเงินจุดเล็กๆได้อย่างเลือนราง ดูเหมือนแหล่งกำเนิดแสงนั้นอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนัก หลิ่วหมิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นร่างพลันเคลื่อนไหว บินมุ่งหน้าต่อไปช้าๆไปยังตำแหน่งของแสงสีน้ำเงินนั้น ครั้งนี้หลิ่วหมิงเปิดใช้งานภาพสัญลักษณ์เชอห้วนจนถึงขีดสุด ทำให้ทั่วร่างไม่ปล่อยกลิ่นอายออกมาแม้แต่เสี้ยวเดียว จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ